สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
เอาคลิปนี้ครับผมมาพบกับ
อู๋นำไชยเด้อครับผม
อู๋นำไชยกับกล่องมาเชียร์
ครับ
ครับ นี่ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขไม่น่าลงทุน
ครับ
บนเด้อครับผมบนครับ แม่ FC ใจดี
ครับ
เพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับผม
ครับ
ส่งแนวทางมาให้เป็นเลขดับบน
นาคิโน
นาคีโนเนาะชื่อเพิ่นครับ ก็เพิ่นส่งสถิติมาพร้อมเด้อครับผมครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมีโอกาสครับผมเอามาลงให้กับพี่น้อง FC ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง
ขอบคุณ FC ใจดีครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณนาคิโนนะครับที่ส่งข้อมูลแนวทางตัวเลขมาให้อู๋นำไชยครับผม
ครับผม ครับ เป็นเลขที่ว่าบ่น่าลงทุนเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าชอบก็เอาครับผม แต่ว่า 3-4 งวดที่ผ่านมาครับเพิ่นส่งมาให้ครับพี่น้องเนาะเอาอยู่ทุกงวดครับน่าจะเป็นเลขไปกลับบ่เกี่ยวเด้อครับพี่น้องน่าจะเป็นชุดตรงๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้แบบนี้ครับผมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ครับ ครับ
คือว่าเป็นเลขขาเดียวก็ว่าได้ครับผม
ครับ
อย่างเช่นเพิ่นให้09นี่90อาจจะได้เด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ส่งมาให้ประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เป็นเลขตรงๆ ดับตรงๆก่อนครับ แล้วก็ในคลิปนี้มีอะไรอีกโอ้น้ำใจ
มีเสริมอีกครับผม
ครับ
เลขไม่มาด้วยกันครับ
ครับ
พ่อนนทบุรีกับพ่อบางพลีครับ
แม่น FC หลายท่านก็ถามหามาหลายอยู่ครับผมว่าบ่เห็นเลขไม่มาด้วยกันพ่อนนทบุรี
ครับ
หรือว่าเลขดับพ่อบางพลีตัวใดครับผม
ครับ
คลิปนี้ก็จะเอามาลงให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ ลงให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือว่าฝันดีครับแต่โอ้น้ำใจ
ฝัน
ฝันดีเห็นบ่
แม่นครับ
เอาจังใดก็ค่อยมาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่ในคลิปนี้เลขความฝันบ่ว่าจะเป็นเลขความฝันพ่อใหญ่เนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าเลขความฝันของอูนำชัยครับผม
แม่นครับ
นี่ก็จะมาสรุปให้เบิ่งในคลิปนี้ เอาลองไปเบิ่งนำกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ
มีเทิงเลขบ่น่าลงทุน หรือว่าเลขดับบนของ
นาคิโนครับ
นาคิโนแล้วก็
พ่อนนทบุรีครับพ่อบางพลีครับ
ครับพ่อบางพลีที่พี่น้องที่หลายท่านบ่เห็นคลิปครับผมก็มาเชียร์บ่ได้ลงเลยเด้อครับผม
ครับ
ให้น้องอัวมาลงหลายหลายมือแล้วครับผมลงไปหลายมือแล้ว
ครับ
ครับ หลายท่านบ่เห็นก็จะได้เบิ่งในคลิปนี้ เอาเช่นเคยครับผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับอูนำชัยในเด้อครับผมครับช่องน้องใหม่ครับผมกำลังหัดเรียนรู้ครับก็มีแนวทางดีๆเด้อครับผม
ครับ
หลายสำนักครับผมเพิ่นก็เมตตาแนวทางมาให้บ่ว่าจะเป็นแม่ FC หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นส่งเลขมาให้หรือว่าจะเป็นโทรเข้ามาก็มีครับผมครับรอติดตามกับอูนำชัยเอาคลิปนี้ไปเบิ่งกันเลยเนาะครับผมเลข
ครับ ครับเบิ่งแนวทาง
ไม่น่าลงทุนครับผม
เอาครับนี่ครับเลขดับนาคิโนครับ
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 68 ดับบนเด้อครับผมนี่แหละครับ ตามที่ FC ครับบ่ ดับได้4งวดแล้วบ่พอ
แม่นดับ4งวดมาแล้วครับผม
โอ้
แต่ถ้าก็ว่าปีนี้ก็ยังเอาอยู่ได้ครับผมเลขบนเอามีตัวใดแน่อูน้ำใส่
ครับ 09 18 27 36 45 54 63 72 81 90นี่ครับ
ครับ
เลขดับบนนาคิโนครับ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่อูน้ำไส้มานำเสนอ
ครับผม
แนวทางครับ ครับได้มาจากพอเก่ามาเชียเลยครับ
ครับ FC เพิ่นใจดีเพิ่นส่งมาให้เด้อครับผมเพิ่นมีข้อมูลมาพร้อม
ครับ
นาคีโนครับผม
ครับ
ดับบน ถ้าพี่น้อง FC มักก็จัดครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาที่เบิ่งแล้วก็สิเป็นเลขกลับในตัวแล้วเด้อครับพี่น้องครับตัวที่ครับผมกลับในตัวแล้ว9009
ครับ
1881ครับผม
อืมครับ
ครับในตัวแล้วเด้อครับผม เป็นเลขชุดนี้ไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาลองเบิ่งครับผมงวดนี้เบิ่งไปน้ำกัน
ครับ
วันนี้ก็มา
ที่ FC ถามหามาดูเนาะครับ
ครับผม
ที่ว่าบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวอูน้ำไส้จะเอามา สรุปอีกครั้งหนึ่งครับ
เลข
ไม่มาด้วยกันพ่อนนทบุรีกับพ่อบางพีครับ
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 68 ครับผม เลขไม่มาด้วยกันพ่อนนทบุรีครับ5556ครับ
มาได้หนึ่งตัวได้ครับผม
ครับ
ปติดกันมา
ส่วนเลขไม่มาด้วยกันพ่อบางพีได้บ่นี้ครับ4664ครับอย่าซื้อใส่กัน
บนล่าง
ครับ
ครับ4664ก็ดังได้ครับพี่น้องมักก็เอาแต่ว่าพอบางพี่ตามที่เก่ามาเชียร์ได้ลงนี่เพิ่นบ่ซื้อได้อครับผม
ครับ ครับ
ครับเอาอีกแผ่นหนึ่ง
อีกแผ่นหนึ่งครับ ก็เป็นเลข ฝันพ่อเย่ครับกับฝันอูน้ำไส้ครับนี่ครับพ่อเย่ฝันว่าได้ ให้อูน้ำไส้ขี่รถไปหับพระไหมครับแล้วก็มีพ่อเย่นั่งนำกันพร้อม แล้วบัดขี่ไปได้สักพักอูน้ำไส้เปิดประตูโดดออกจากรถบานนี้
โอ้
<laughs> พ่อเย่ก็ฮ้องว่าซั่นรถก็เลยพาลงคลอง
นี่บ่ทะเบียนรถนี่
แม่นครับ
2495
รถพาลงคลองแล้วบานนี้
โอ้นี่อันนี้พ่อสอเกิดพอตัวนี้
แม่นครับ พระก็นั่งอยู่ซื่อเลย
มัน
บ่เป็นหยังครับ
โอ้พระก็ไปนำ
แม่นครับ บัตรทะเบียนรถก็2445แหละครับอายุพ่อใหญ่ก็72 73นี่แหละครับ บัดนี้มีอูน้ำไส้กับมีพ.ศ. 2548เนาะครับ อายุก็19ย่าง20ครับ
19อย่าง20เด้อครับพี่น้อง
ครับ
พูดถึงเลข20ก็ตรงกับ แม่เสริมบอก
แม่เสริมฝันแม่นครับ
โอ้เพิ่นก็ได้120
แม่นครับ อันนี้เลขฝันอูน้ำไส้ก็ฝันว่า เห็นศพครับ มัดใส่ผ้าขาว ใส่ตาสังอิหยังนี่แหละ เป็นเณร Google เพิ่นบอก แล้วก็มีน้ำหนอง มีกลิ่นพร้อมครับ ไปเบิ่งในเลขทำนายก็มี 04 06 นี่แหละครับ
ครับ
ส่วนอันที่ฝันว่าเห็นพระกับพ่อใหญ่ลงคลองครับ พระเพิ่นถือศีล 227 คิดได้พอดีครับ
ครับ
นี่แหละครับ
ก็ตรงกับอายุพ่อใหญ่
แม่นครับ
เอาครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งครับ นี่นะครับผม เอาเลขดับนาคิโนมาโชว์แผ่นเดียวนะ
นาคิโนครับ นี่พิเศษครับผม
เลขดับบน ครับผม
เลขดับบนนาคิโน
แล้วก็พ่อบางพลีกับพ่อนนทบุรีครับผม
ครับ ครับ
นี่แหละครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับ เพื่อบ่พลาดเนาะครับ
ครับ
รอบนี้อูนำไชยทยอยเอามาสรุปครับ
ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม
ครับ เอาครับ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ เลขนาคิโนครับ
ครับ
แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันของพ่อนนท์กับพ่อบางพลีเนาะครับ
ครับ
ก็อูนำไชยก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันอีกครั้งเนาะครับ
ครับ
เพราะว่า FC ก็ถามมาหลายว่าลงไปคือบ่เห็นจั่งซี้เนาะครับ อูนำไชยก็ลงเอาเด้อครับ ก็เลยมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้ FC รู้เนาะครับ
ครับ
เอา ท้ายคลิปนี้เนาะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีนาคิโนครับผมแล้วก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
FC ทุกคนเด้อครับ ให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับผม คลิปนี้ก็มีแนวนำเสนอเพียงส่ำนี้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ